เอานะเอาอัดไป ขึ้นนำกัน
หนึ่งพันแปดร้อย
อ่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยกันเป็นบอกมั่นใจ
เขาจะขึ้นไปเทิงหมดเลย
ไปตามเขามา
เออเออ นี่ไกด์เฮา มื้อนี้มาเที่ยวเนาะ
นี่หัวคันไดเขาเนาะเขา
ฮึบอึบ
เขาเจ้าสิพากันยางขึ้นเนาะ เดี๋ยวเขาบอกให้เอา
ฮึบ
เวลาลงเขากะ เขากะให้ยางลงเนาะ เขาบอกให้เอาหัวตั้งลงแต่ก็ตายเนาะ
เขาคือลงมาหมดเลย
เมื่อยเนาะเนี่ยเขาก็ถึงคือ เขาจะบอกว่ามีมีแฮะ
ไปจวดๆ โอ้ นี่ครับนี่เด้อ อีก
นี่ก็คือรูปปั้นเนาะ
ขันสุดท้าย
ปั้นของ อ่า
หนึ่ง
ผู้หญิงที่ซื้อ มันสิมากกว่าเดี๋ยว
มีอยู่จักขันเด้
หนึ่งพันแปดร้อยครับ
โอ้ย พอลอยแล้วท่านผู้ชม โอ้ย
ดูสิท่านผู้ชมหัวคันไดบ้านผม
อ๋อ
สูงมากเลย ท่านผู้ชม
โคตรสั่นดูดิ แบบสั้นมาก โอ้ จักกี่ขันวะ
หนึ่งพันแปดร้อย
โอ้ย
ขั้นเห็นนับแต่ปูนมาเนาะ แต่ปรางน้อยๆหนึ่งนั่นเลย
หมดเลยเมื่อคืนเฮิงนะเมื่อย
เห็นว่าเมื่อยมีแห้งเห็นไหม สิได้มีแห้ง
โอ้
ขึ้นก็ขึ้นเนี่ย เนี่ยเท้าขึ้นเนี่ย
โอ้
เนี่ยบนเขาขึ้นมากอย่างนี้
สูงไง เพิ่งไง นี่วิวรอบๆนี่ทางขึ้นเพื่อน นี่รอบข้างเพื่อน ขึ้นต่อ อะไร ขึ้นต่อขึ้นต่อ โอ้ มี นี่ค่ะ ข่าวว่าข้างในเลย นี่คือองค์พระพุทธรูปที่ใหญ่ อยู่ในที่นี้นะ <sighs> ดูครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ